ต้องมีคนซื้อขนมเอากล่องแหละ บอกเลยว่าเราคนนึงแน่นอนทุกคน เป็นกล่องขนมที่น่ารักมาก เป็นกล่องเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ด้านในจะมีขนมทั้งหมด แปด ชิ้น ตัวนี้จะเป็นขนมคล้ายๆแบบทาร์ตคุกกี้นะคะทุกคน จะเป็นทาร์ตคุกกี้เนื้อนุ่มๆนะคะ ด้านในมีไส้ด้วยนะ จะเป็นไส้สับปะรด ตัวทาร์ตคุกกี้อร่อยเลยนะ กลิ่นหอมๆ บอกเลยว่าซื้อมาตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยนะ จะเอากล่องจริงๆ แต่ขนมอร่อยกล่องสวยเลิศมาก
อยากได้กล่องหรือว่าอยากได้ขนม ทุกคนดู packaging ของเขานะมาเป็นกล่องเหล็กสไตล์วินเทจน่ารักมาก ตอนแรกที่เห็นก็คือไม่ได้อยากได้ขนมเลยค่ะทุกคนอยากได้กล่อง ข้างในจะเป็นขนมโบราณขนม handmade นะคะสอดไส้สับปะรดใครที่ชอบกินสับปะรดนะคะ ต้องถูกใจแน่นอน ขนมจะมีทั้งหมด แปด ชิ้น พอได้ลองกินขนมของเขาก็คืออร่อยอยู่นะ เราว่าตัวขนมของเขาจะคล้ายๆกับพายสับปะรดไต้หวัน ตัวแป้งจะมีความนุ่มๆร่วนๆนะคะ ตัวไส้ด้านในจะเป็นไส้สับปะรดค่ะ มีกลิ่นหอม รสชาติจะไม่ติดหวานนะคะ ละมุนอร่อย
ถ้าไม่บอกไม่รู้ใช่ไหมว่านี่คือแพ็กเกจขนมคือมันน่ารักมาก เป็นแพ็กเกจขนมที่หรูแล้วดูดีสุดๆทุกคนมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เปิดออกมาจะเจอขนมทั้งหมด แปด ชิ้นนะทุกคนเป็น feel คล้ายๆทาร์ตคุกกี้เลย แต่ละชิ้นก็คือแพ็คซีลแยกมาอย่างดีแพ็คมาดีมาก อันนี้จะเป็นขนม feel ทาร์ตคุกกี้นะคะ จะเป็นคุกกี้แบบ soft คุกกี้นุ่มๆ ด้านในจะเป็นไส้สับปะรดค่ะ กลิ่นคือหอมมาก รสชาติหวานกำลังดีกินได้แบบเพลินๆเลยนะ อร่อยสุดๆ